สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
พบ่กับพวกเราสองสาว The Letter Post Service นะคะเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะในช่วงพักเที่ยงแบบนี้นะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะคะ
ใช่
ที่กำลังพักเบรกกินข้าวอยู่นะคะ ดูไลฟ์ของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยเนาะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ
ค่ะ
จะเจอกับพวกเรา
ค่ะ
เรามีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งต่างๆ ที่รวมไว้ในร้าน The Letter นอกจากงานพัสดุเรายังมีกิจกรรมดีๆโปรโมชั่นดีๆนะคะหรือรูปแบบการลงทุนดีๆนะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังกัน
ค่ะ กิจกรรมดีๆค่ะ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเช็คภาพเช็คเสียงกันหน่อยเนาะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ใช่ค่ะ ภาพชัดเสียงชัดค่ะ
โอเคภาพชัดเสียงชัดนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ที่หัวข้อแรกของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เรามีข่าวสารอะไรนำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ข่าวแรกนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะในประเทศไทยเปิดเผยว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์ต่างๆ ในประเด็นเรื่องไปรษณีย์ไทยประกาศรับสมัครและคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุเป็นพนักงานไปรษณีย์
ค่ะ
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ พบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จนะคะ จากกรณีนะคะมีการส่งต่อข้อความเชิญชวนโดยระบุว่า รับสมัครและคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุเป็นพนักงานไปรษณีย์ไทย ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะ และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ตรวจสอบและชี้แจงว่า การประกาศรับสมัครงานดังกล่าวนะคะ ไม่เป็นความจริง และไปรษณีย์ไทยนะคะ ไม่มีนโยบายนะคะใช้ช่องทางสื่อออนไลน์นะคะเพื่อประกาศรับสมัครงาน เนื่องจากการรับสมัครคัดเลือกบุคคลมาปฏิบัติงานในตำแหน่งต่างๆนะคะจะ
ค่ะ
ประกาศผ่านเว็บไซต์นะคะ www.thailandpost.co.th นะคะ ซึ่งเป็นช่องทางหลักในการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ และ ติดประกาศอย่างเป็นทางการณที่ทำการไปรษณีย์ ที่ต้องการรับสมัครพนักงานหรือลูกจ้างโดยตรง และนอกจากนี้นะคะไม่ควรส่งหลักฐานเช่นสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้าน ไปยังช่องทางที่แอบอ้างประกาศรับสมัครต่างๆนะคะ เนื่องจากอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะคะนำหลักฐานสำคัญเหล่านั้นนะคะ ไปปลอมแปลงและดำเนินธุรกรรมอื่นๆอีกได้นะคะ ดังนั้นขอให้ประชาชนนะคะ อย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือนะคะ ไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.thailandpost.co.th หรือนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ 1545 ได้ตลอดเวลาเลยนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวสารแจ้งเตือนนะคะ
ค่ะ อืม
จากขนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ
ซึ่งก็เราจะเจอ พบในกลุ่มเนาะเช่นแบบกลุ่มหางานกลุ่มขายออนไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาจะมีการแบบโพสต์ประกาศแบบนี้ซึ่ง
ค่ะ
นะคะในส่วนของไปรษณีย์ก็เน้นย้ำเลยค่ะว่าจะไม่ได้มาโพสต์ประกาศแบบนี้เนาะ
ไม่มีนโยบายโพสต์ประกาศผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆแบบนี้นะคะเพราะว่าทางขนส่งเองนะคะจะใช้ประกาศนะคะผ่านช่องทาง www ของทางบริษัทเองนะคะเป็นหลักนะคะเป็นช่องทางหลักถ้าเกิดมีการประกาศแบบนี้อาจจะแบบต้องให้ระวังนิดนึงนะคะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปแนบใช่ไหมคะแบบเอ๊ะแนบบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเนาะในการสมัครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะได้เอกสารเราไปเนาะตอนนี้คือแบบระบาดมากเลย
อ่า ถูกต้อง
นะคะทุกช่องทางเลยค่ะ
อาจจะนำไปทำในธุรกรรมด้านอื่นๆอย่างที่แจ้งไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ข้างต้นเนาะ
บางทีโอ๊ยอาจจะมีจดหมายมาทวงหนี้เราถึงบ้านนะคะดังนั้นก็
ค่ะ
ขอฝากคุณลูกค้านะคะระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อ่า ข่าวต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็น ข่าวจากขนส่งนินจาแวนนะคะที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันเดี๋ยวจะมีข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะก็เอาข่าวดีมาฝากนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งพัสดุค่ะเริ่มต้นเพียง14บาท
ค่ะ
ส่ง COD กับเรานะคะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 1.5% นะคะและบวก VAT 7% นะคะของยอด 1.5% เท่านั้น
อืม
ยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดเราส่งของขนส่งอื่นนะคะ อย่างน้อยส่งพัสดุนะคะเก็บเงินปลายทาง 1,000 บาทเนี่ยเราจ่าย20 บาทขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น25นะคะหรือ28 30นะคะเราจะจ่าย25 ขึ้นแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านะคะมาส่งกับ Ninja Van
ค่ะ
นะคะ COD นะคะเพียงแค่ 1.5% ค่ะนะคะแล้วคิดยังไงล่ะนะคะเราก็ 1,000 ลบ 1.5% นะคะก็จะได้15 บาททีนี้นะคะแล้วเราคิดแบบล่ะคิดยังไงนะคะก็เอา15
ค่ะ
บาทลบ 7% ก็จะเป็น 1.05 บาท
อ่า
แสดงว่าเราส่งเก็บเงินปลายทางนะคะพัสดุชิ้นเนี้ยไม่เกิน60เซนติเมตรค่าส่งก็อยู่แค่14 บาท
อ่า
แล้วก็มีในส่วนของค่าบริการ COD เก็บเงินปลายทางเพียงแค่
ค่ะ
16.05 บาทเท่านั้นนะคะโอ้โหจ่ายประหยัดมากเลยนะคะจากที่เราจะไปส่งที่อื่นแบบ50
ค่ะ
บาท
อ่า
นะคะมีค่าบริการบวกไปอีก20 บาทเป็น 75นะคะมาส่งที่เรา30
ค่ะ
บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ31.05 บาทเท่านั้นเลยนะคะถูกมากๆเลยนะคะดังนั้นใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะเดี๋ยวขอแนะนำเลยนะคะเป็นขนส่งนินจาแวนค่ะ
ค่ะ
ส่ง COD นะคะค่าของในส่วนของค่าบริการนะคะถูกมากและร้านสาขาที่ให้บริการก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอีกค่ะ
อืม อ่า
เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะว่ามีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของขนส่งนินจาแวนนะคะคุณลูกค้าสามารถถือพัสดุและมาแจ้งส่งนะคะ
มา
พัสดุของนินจาแวนค่ะน้ำหนักนะคะไม่เกิน20กิโลกรัมค่ะขนาดรวมกันไม่เกิน200เซนติเมตรนะคะด้านใดด้านหนึ่งนะคะที่ยาวที่สุดไม่เกิน100เซนติเมตรค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนพื้นที่ไหนที่คุณลูกค้าสามารถส่งได้นะคะ
ค่ะ
ส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะตอนนี้แต่จะเป็นพื้นที่นะคะในส่วนของ ภาคกลางนะคะภาคตะวันตกภาคตะวันออกนะคะตัวนี้ในพื้นที่นี้จะสามารถส่งได้ทุกจังหวัดแต่ในส่วนของนะคะในส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคใต้นะคะจะส่งในเขตอำเภอเมืองได้นะคะสามารถเข้าไปติดต่อสาขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
THE LETTER POST SERVIce นะคะได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะในส่วนพื้นที่อื่นๆเราก็มีแผนนะคะว่าจะขยายออกให้ครบจะให้ใช้ได้ทุกพื้นที่เลย
อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
นะโดยตอนนี้เรารอทางขนส่งนินจาแวนนะคะที่จะเปิดเฟสใหม่ขึ้นมายังไงฝากติดตามสำหรับพื้นที่อื่นที่อยากส่งราคานี้
ค่ะ ค่ะ อา ถูกต้อง
นะคะเพราะถ้าส่งที่อื่นนินจาแวน20 บาท
อืม
ส่งที่ The Letter 14 บาทเริ่มต้นใช่ค่ะนะคะถูกมากๆเลยนะคะแล้วก็ส่งพัสดุถ้าอยากให้ออกรอบวันนี้นะคะต้องส่งก่อนกี่โมงนะคะคุณลูกค้าเดินทางมาส่งก่อน
อา 14 บาท ค่ะ
12 นาฬิกาหรือเอาพัสดุมาฝากไว้ที่ร้าน 12 นาฬิกาก็จะส่งภายในรอบของวันนี้นะคะแต่ถ้าเกิดหลังเวลา
อืม
12 นาฬิกาก็จะเป็นของรอบวันถัดไปค่ะในส่วนของเวลาจัดส่งล่ะถ้าสมมติพี่ฝากส่งแล้วประมาณกี่วันนะคะกี่วันถึงจะถึงคุณลูกค้าผู้รับนะคะในส่วนของกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะคะ
ค่ะ
จัดส่งอยู่ระยะ 1-2 วันแต่ถ้าเกิดภาคอื่นๆเนาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคใต้จะอยู่ระยะจัดส่ง 2-4 วันนะคะก็จะถึงผู้รับเราก็สามารถแพลนไว้ได้เลยนะคะว่าเอ๊ะถ้าพื้นที่นั้นนะคะไม่เป็นพื้นที่ห่างไกลก็จะอยู่ที่2วัน3 วันแต่ถ้าเกิดพื้นที่นั้นเอ๊ะอาจจะห่างไกลไปหน่อยนะคะเดินทางลำบากหน่อยอาจจะเป็นประมาณ4วันนะคะแล้วก็มีค่าธรรมเนียมพื้นที่ห่างไกลนะคะ50
ค่ะ ค่ะ
บาทนะคะ
อืม
ส่วนมากแล้วที่เป็นพื้นที่ห่างไกลก็จะเป็นในเขตของพื้นที่ภาคใต้นะคะหรือพื้นที่ภาคเหนือที่อยู่บนเขานะคะอันนี้ก็จะมีค่าบริการพื้นที่ห่างไกล50
ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปส่งพัสดุได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าพัสดุเสียหายนะคะก็สามารถเคลมได้สูงสุดคือ 5,000 บาทนั่นเองค่ะสมมุติว่าชิ้นนั้นนะคะเราซื้อของมา
ค่ะ
2,000 บาทแล้วเกิดความเสียหายจากขนส่งนะคะก็จะได้รับค่าเคลมคืน 2,000 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดชิ้นนั้นค่ะเราไม่ได้ซื้อประกันนะคะตัวนี้ถ้าเกิดชิ้นนั้นนะคะเราซื้อของ 5,000 บาทนะคะก็ได้รับเคลมเลย 5,000 บาทแต่ถ้าชิ้นนั้นเราซื้อของ
อืม
6,000 บาทค่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้รับเคลม 5,000 บาทใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อประกันนะคะอันนี้คือยอดเคลมเนี่ยให้เยอะนะคะให้เยอะเลยนะคะดังนั้นก็ไว้วางใจกับเราได้เลยค่ะ
5,000 บาท อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนนะคะของราคานะคะเริ่มต้น 14 บาทสามารถส่งที่หน้าร้าน THE LETTER POST SERVIce เท่านั้น
ค่ะ
โปรโมชั่นนี้จะมีแค่ The Letter เท่านั้นค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะส่งพัสดุแล้วนะคะมีข้ออาจจะแบบเอ้ยทำไมล่าช้ากว่าปกติจังตอนนี้4วัน5วันและยังไม่ถึงนะคะก็สามารถติดต่อขนส่งโดยตรงได้นะคะเป็นขนส่งนินจาแวนนะคะติดต่อได้ที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
020261499 นะคะก็จะเป็นเบอร์ในส่วนของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
call center ค่ะที่จะคอยให้บริการนะคะ
อืม
นี่ก็คือเป็นของรายละเอียดที่เรามาอัปเดตวันนี้นะคะในส่วนของ การส่งพัสดุ COD
ค่ะ
นินจาแวนค่ะ โอ้โหนะคะ สำหรับใครที่แบบอยากส่งพัสดุเนาะแล้วประหยัด
ค่ะ
นะคะประหยัดแล้วประหยัดทั้งค่า COD เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าที่ชอบเก็บเงินปลายทางเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าก็จะแบบไม่ไว้วางใจที่แบบจะโอนไปก่อน
ค่ะ
นะคะส่วนมากแล้วลูกค้าตอนเนี้ยนะคะอย่างที่ฉันเองก็ชอบแบบเก็บเงินปลายทางเนาะเพราะบางทีดูโปรไฟล์แล้วกลัวไม่ได้ของจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะดังนั้นลูกค้านะคะก็จะเลือกในส่วนของการส่งเก็บเงินปลายทางมากกว่า
ค่ะ อืม ถูกต้อง
ที่จะโอนไปก่อน
ถูกต้องดิฉันก็เช่นกันใช้บริการเก็บเงินปลายทางดีกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ นะคะถึงแม้ว่าค่าส่งเขาจะมีความเหลื่อมล้ำกันประมาณ
ค่ะ
นิดนึงนะคะแต่เราก็จะเลือกความสบาย
เอาความชัวร์
ใช่ค่ะความสบายใจความชัวร์นะคะดังนั้นตอนนี้บริการเก็บเงินปลายทางคือเยอะมากๆนะคะและก็
ค่ะ
จะต้องใช้ของเราเท่านั้นนินจาแวนนะคะทั้งถูกแล้วก็ดีค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกคะ
ยังไม่จบเนาะยังไม่หมดเวลาของพวกเรานะคะวันนี้นะคะเราก็มีรูปแบบการลงทุนนะคะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาธุรกิจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะอย่างนักศึกษาจบใหม่นะคะยังไม่รู้ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะไปยังไงต่อทั้งบวกด้วยสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะการเปิดการสอบการเปิดรับสมัครงานอันนี้ก็แบบอาจจะแบบล่าช้าหรือชะลอออกไปหรือเลื่อนหรืออะไรต่างๆเนาะตามสถานการณ์ปัจจุบัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกใช่
ซึ่ง The Letter ของเรานะคะเป็นร้านรวบรวมแฟรนไชส์เป็นร้านรวบรวมขนส่งนะคะที่รวบรวมขนส่งมาด้วยกันมี5ขนส่งนะคะจะมีไปรษณีย์นะคะมีนินจาแวนที่เรากล่าวไปสักครู่นี้เนาะมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Flash Express DHL แล้วก็มี Orange Express นะคะหรือขนส่งเคอรี่นั่นเองนะคะ
Orange ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ทุกขนส่งเลยในร้าน The Letter Post Service นะคะนอกเหนือจากงานพัสดุคุณลูกค้ายังมีงานบริการเสริมเพิ่มเติมต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นบริการจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเติมเงินมือถือจ่ายบิลโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะจะฝากถอนโอนธนาคารต่างๆก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะและที่สำคัญยังมีประกันพรบสินเชื่ออีกหลากหลายธนาคารนะคะที่รวมอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ ว่า
The Letter ของเราเพราะฉะนั้นแล้ว
อ่า
ต้องแจ้งให้คุณผู้ฟังฟังว่า
ใช่
ในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
การซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์มันเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วธุรกิจขนส่งธุรกิจไปรษณีย์นี้เป็นธุรกิจที่น่าลงทุนมากๆและก็ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบน้อยที่สุดเลยในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะสำหรับคุณลูกค้าใดที่สนใจนะคะอยากมีธุรกิจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นของตัวเองนะคะสามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้เลยนะคะ The Letter ของเรามี5รูปแบบให้เลือกใช้บริการเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ 1,990 บาทนะคะรูปแบบ 6,500 19,999 65,000 แล้วก็ 250,000 ชอบรูปแบบไหนเลือกแพ็กเกจนั้นได้เลยชอบได้แพ็กเกจแล้วเอ๊ะจะทำยังไงต่อสามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้ที่หน้าเพจ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
Facebook ก็ได้นะคะหน้าเพจของเราจะมีประกาศแจ้งเตือนข่าวสารหรือโปรโมชั่นนะคะเราก็จะแจ้งไว้ที่หน้าเพจอันนี้คือค้นหาง่ายๆได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะคะหรือจะ
ค่ะ
add ไลน์นะคะ The Letter Post นะคะพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะคะอย่าลืมเติม at ด้านหน้าหรือไม่ถนัดพิมพ์นะคะอยากจะพูดคุยอยากจะสอบถามอยากจะฟังเสียงนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่ 0661153511 นะคะหมายเลขลงท้าย11ไม่ติดตามด้วย12และ13ได้3เบอร์เลยนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะรอให้คำ
ใช่ค่ะ
แนะนำขั้นตอนการเปิดร้านนะคะข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเปิดธุรกิจนะคะขั้นตอนการเปิดร้านทำยังไงบ้างต้องเริ่มต้นยังไงเอ๊ะเครื่องอันนี้ต้องใช้ไหม
แนะนำ ค่ะ ค่ะ
ป้ายหน้าร้านต้องทำยังไงรูปแบบหน้าร้านหรือต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ได้อะไรบ้างต้องนะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยขอดูรูปได้ไหมพี่หนูแบบออกแบบไม่ถูกนะคะ
อืมค่ะ อ่า ถูกนะคะอา ค่ะ ได้เลย ใช่ค่ะ
ธงญี่ปุ่นได้ธงญี่ปุ่นคืออะไร
อาเป็นแบบไหน
เครื่องปริ้นใบเสร็จเป็นยังไงเครื่องชั่งจะต้องเป็นยังไงแบบขายส้มที่ตลาดไหม
ค่ะ ค่ะอา
ต้องถ้าสนใจนะคะก็สามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้เลยที่ The Letter Post Service ค่ะ
เซอร์วิสค่ะโอ้โฮอันนี้คือเรื่องราวดีๆใช่ค่ะยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมด นะคะยังไม่ หมดนะคะเรื่องราวดีๆวันนี้วันที่29นะคะ
ใช่ค่ะ
วันที่29มีนาคม2565คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ ลุ้นรางวัลนะคะเล่นเกมกิจกรรมรางวัลร่วมลุ้นรางวัลกับเรานะคะ วันนี้วันที่29แล้วนะคะกิจกรรมของเราจะมีจนถึงวันที่31 มีนานะคะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
31 เหลืออีกแค่ 3วัน
สำหรับกิจกรรมนะคะร่วมลุ้นรางวัลทองคำและพัดลมนะคะจาก Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter นะคะโดยกิจกรรมจะเป็นกิจกรรมโชค2ต่อนะคะที่พี่สาขาได้คุณลูกค้าก็ได้
ค่ะ
วันที่29แล้ววันที่29 30 31อีก3วันมีเวลาอีก3วันนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะที่อยากเป็นผู้โชคดีรับรางวัลทองคำจาก The Letter นะคะง่ายๆเลยนะคะเพียงเดินไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter เลือกขนส่ง Orange Express หลังจากนั้นคุณลูกค้าจะได้ใบเสร็จมานะคะในใบเสร็จคุณลูกค้าจะมีเลข tracking ด้านล่างของใบเสร็จล่างสุดเลยนะคะจะมี
ค่ะ
รูป QR code นะคะให้คุณลูกค้าใช้โทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้าเองสแกน QR code นะคะหลังจากนั้นก็เลือกกิจกรรมร่วมลุ้นทองนะคะหรือรับรางวัล
รางวัล
ต่างๆในกิจกรรมของ Orange Express หน้าร้าน The Letter นะคะเสร็จแล้วจะมีหน้าต่างให้เลือกเนาะ
ค่ะ
จะมีให้ใส่เลข tracking ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์และก็สาขาที่คุณลูกค้าไปใช้บริการเพียงเท่านี้นะคะคุณลูกค้าก็
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีกับเราอันนี้ก็คือกิจกรรม
ผู้โชคดีกับเราใช่ค่ะ
Orange Express นะคะ
ว้าว
มีเวลาอีก3วัน
3วันนะคะ
มีเวลาอีก3วันนะคะใกล้แล้วใกล้จะประกาศ
ใกล้จะประกาศ
ใกล้จะประกาศผู้โชคดีแล้วนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมร่วมลุ้นทองรางวัลนะคะจาก THE LETTER POST นะคะเมื่อสักครู่นี้จาก Online Express เนาะที่หน้าร้าน
ใช่ค่ะ
The Letter อันนี้คือแค่ไปใช้บริการที่หน้าร้าน
ทอง
The Letter ก็สามารถมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลทองคำเช่นกัน
เช่นส่งนินจา
ส่งนินจาก็ได้ค่ะ
ส่งไปรษณีย์
ได้ค่ะ
แฟกได้
ได้ค่ะ
นะคะแล้วก็ในส่วนของอื่นๆ
ได้ทุกขนส่งเลยแค่เดินไปใช้ที่หน้าร้าน The Letter Post Service กติกาง่ายๆนะคะเพียงลูกค้าไปใช้บริการที่หน้าร้าน
The Letter Post Service
The Letter นะคะ เสร็จแล้วได้ใบเสร็จมาแล้วนะคะอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเพียงนำใบเสร็จของคุณลูกค้านะมาสแกน
ค่ะ
QR code
ค่ะ
สแกน QR code ปุ๊บเลือกที่กิจกรรมนะคะร่วมลุ้นรางวัลโชค2ต่อกับ
กิจกรรม
The Letter นะคะเสร็จแล้วนะคะกรอกเลขที่ใบเสร็จเลยนะคะจะมีเลขที่ใบเสร็จอย่าเพิ่งเอาทิ้งเด็ดขาดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายๆท่านนะคะไม่ทราบ
อ่า
เสร็จปุ๊บเอาทิ้งเลย
เอาทิ้ง
นะคะอย่าลืมนะคะทุกใบเสร็จทุกเลข tracking ทุกการส่งของคุณลูกค้านะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะคะไม่แน่
มีสิทธิ์ลุ้น ค่ะ
คนโชคดีอาจจะเป็นคุณ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะมาฝากใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ไปฝากของไปใช้บริการจ่ายบิลถ่ายเอกสารต่อพรบซื้อประกันต่างๆนะคะก็มีสิทธิ์ทั้งมีสิทธิ์ร่วมลุ้นกิจกรรมกับพวกเราด้วยเนาะอันนี้ก็ฝากใช้บริการด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะขอฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเดินทางไปไหนใส่แมสนะคะแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยตอนนี้นะคะก็
ค่ะ
ติดเยอะยิ่งขึ้นนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะแบบรู้สึกอาการตัวเองไม่ดีก็สามารถแบบว่าเข้าไปนะคะแจ้งในส่วนของการดูแลรักษาได้เลยนะคะเพราะตอนนี้ก็สามารถรักษาที่บ้านได้ด้วยนะคะเราก็จะได้
ค่ะ อืม ค่ะ
save ตัวเองด้วยนะคะฝากทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สองสาวนะคะจะขอตัวลากันไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ